นั่งแต่งหน้าอยู่
อ่า
ค่ะนั่งแต่งหน้าอยู่ก็คือนัดกันกับกับเพื่อน เอ่อกับคุณพลอยแล้วก็เจ้าอูเนี่ยว่าวันนี้เป็นเป็นวันทำคอนเทนต์ของเรานะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะวางแผนว่าเราจะตะเวนทำคอนเทนต์อะไรบ้างงานลูกค้างานเรางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังนั่งแต่งหน้าแล้วก็เมาเมากันอยู่อะไรเงี้ยค่ะอ่าแล้ว พลอยเขาก็รู้สึกก่อนแล้วเราก็ค่อยรู้สึกทีเนี้ยพอเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไม่อยู่ละ <laughs> นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเรารู้สึกว่ามันโยกก็คือมันแบบมันไปเลยอ่ะมัน มันไปแบบไม่คิดอะไรเลย
แสดงว่าย่านที่พี่ชมอยู่มัน
ไม่ตอน
รับรับแรงสั่นสะเทือนเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ได้รับแรงสั่นสะเทือน
มันอยู่ชั้นก็สูง
เออชมว่าแรงสะเทือนเนี่ย ไม่เท่าไหร่แต่แรง
ค่ะ โยก
โยก
โยกไป
ใช่มันเป็นอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลย
เวียง
มันเป็นอย่างเงี้ย ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าชมเข้าใจว่าถ้าคนที่อยู่ต่ำลงมาหน่อยเขาจะได้รับเขาจะอีกแบบหนึ่งเขาจะความรู้สึกเขาจะอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ของเรามันจะเป็นแบบ
น้อยกว่า
โยกได้
โยกอย่างเงี้ย
คือคือแม่จับกำแพงสัมผัสกำแพงแล้วมันรู้สึกมันไหวเยอะหรือว่าว่าไง
คือมันรู้สึกเหมือนเราอยู่ในเรือแล้วมันแบบ
โคลงไปโคลงมา
อย่างเงี้ยเออมันเป็นแบบนั้นอ่ะ
แล้วก็ยังแต่งตัวไม่ได้เรียบร้อยด้วยในตอนนั้น
ก็ใส่เสื้อตัวเดียวอ่าใส่เสื้อตัวเดียวแล้วก็ ก็วิ่งไปแล้วก็ออกจากห้องแต่งตัว แล้วก็ก่อนจะลงบันไดไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือผ่านห้องทำงานตัวเองซึ่งก็มีเสื้อผ้าวางกระจัดกระจายก็ยังพอมีสติเนาะ หยิบกางเกงมาตัวหนึ่งอ่าก็แล้วก็แล้วก็ใส่แล้วก็ลงไปหาลูกข้างล่าง
มาแล้ว วินาทีนั้นคิดไหมครับว่าที่เราอยู่ชั้น สี่สิบเจ็ด นะมันคือสูงมากที่กับการวิ่งลงไปข้างล่าง
ใจมันไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะคือตอนนั้นมันก็รู้แค่ว่าจะออกไป
อ๋อ
จะจะออกไปให้ได้แล้วก็ แล้วก็มอง ตานะมองชั้นทุกชั้นเลยว่ามันไม่ลดสักทีวะ
อ๋อคือ
เหมือนมอง
แต่แต่ตอน
พอลงมาลงมาปุ๊บอ้าวทำไมยังอยู่
วิ่งลง
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ไม่คือแบบชมแบบ เหมือนกว่าจะพ้นเลขสี่แล้วก็เหมือนชมก็จำได้ว่าดูครั้งสุดท้ายคือสามสิบสามแล้วก็เลิกดูละเพราะว่ามันท้อ
อ่า
ไม่ดูละแล้วก็แบบใส่อย่างเดียวเลย
อ่าใน part ของเด็กๆเป็นยังไงบ้างใน
ตอนนั้นคืออุ้มอุ้มเกลลงเอออุ้มเกลลงมาคนเดียวเหรอฮะ
part ของเด็ก
เออจริงๆตอนแรกอ่ะ อู๋เขาอยู่ชั้นสี่สิบหกใช่ไหมชมอยู่ชั้นสี่สิบเจ็ด คือชมอ่ะเหมือนภาพมันตัดอ่ะมันเหมือนชมไม่คือคนอื่นเขาจะเห็นแบบ เห็น chandelier แกว่งเห็นด้วยนี่อีนี่ไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าเหมือนโฟกัสเราอ่ะคือเราจะไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วเราจะไปเอาลูกเราอย่างเดียวแล้วก็คือชมจำอะไรระหว่างทางอ่ะไม่ได้ ของชมมันเหมือนแบบจากในห้องอ่ะแล้วชมก็จำได้ว่าหยิบกางเกงแล้วชมก็ตัดภาพชมมาตัดมาที่ทางหนีไฟเลยเพราะว่าจำไม่ได้
ๆมันแบงค์มันแบบว่า
เออมันแบงค์ใช่แล้วก็ภาพก็ตัดมาที่ทางหนีไฟแล้วก็เห็นว่าอู๋อ่ะ อุ้มน้องอยู่แล้วก็สะพายสะพายกระเป๋าแล้วก็ถือแล็ปท็อปตัวเองเนาะเออแล้วก็เราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ละมันแบบทุลักทุเลแต่ว่าถามว่ารู้ไหมว่าเขาเอาอยู่เขาแข็งแรงอ่ะรู้เพราะว่าออกกำลังกายด้วยกันก็ก็รู้ศักยภาพเขาแต่ว่าเราก็เป็นแม่
สังเกตปฏิกิริยา
แล้วลูกลูก
ใช่
เกล
ลูกลูกลูกๆเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เรา
เออ น้อง
แตก
น้องใช่ไหมคะ
แตกตื่นไหม
เขาก็สัมผัสได้ว่าทุกคนน่ะ
แตก
panic แพค่อนข้าง panic อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเขาก็ถามว่าแม่เราหนีอะไรอะไรเงี้ยหนีอะไรอะไรเงี้ยค่ะเออเขาก็บอกเขาก็มีเบะจะร้องอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยเราก็บอกว่าเออ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่พาออกไปอะไรเงี้ยค่ะอืม
ตอนนั้นสายฟ้า-พายุอยู่ด้วยกันไหมครับชม
มาอยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียนใช่
อ๋อว่าอยู่โรงเรียน
น้องเกลคนเดียว
ใช่ค่ะดีแล้วดีแล้ว
ชั้นสี่สิบเจ็ดนี่คือแม่อุ้มลงมา กี่ชั้นนะหรือว่ายังไง
ก็จะมาเจอก็คือชมมาเปลี่ยนมือกับอูตอนชั้นสี่สิบสี่
อ่าโอ้โหเปลี่ยนเร็วมากเหมือนกันนะ
เออเป็นเลยก็เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันทุลักทุเลมันมันไม่ใช่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็อุ้มอยู่ใน
เออเออเออ
position ที่เรารู้ว่า มันเหมือนเหมือนเขาอุ้มอย่างเงี้ยเราเหมือน
ค่ะแล้วก็ถือของเนี่ย
เรารู้สึกว่ามันอุ้มไม่ถูกใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นแม่เรารู้สึกว่าเออมันต้องเป็นเราอ่ะเออก็จะอยู่กับแม่เขาจะรู้สึกที่นี่มากกว่า
ปลอดภัยอ่า
ก็วิ่งมาเรื่อยๆแล้วก็คุณน็อตซึ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะอยู่ อาบน้ำอยู่ฟองเต็มหัวเลยอะไรเงี้ยก็คือนางก็เข้าไปใส่เสื้อผ้า
ค่ะ
แล้วก็พอเหมือนนางออกมาอีกทีอ่ะเราอ่ะไม่อยู่แล้วไปแล้วแล้วก็ พอเหมือนพอนางเดินลงมานางไม่เห็นใครนางก็กลัวว่าจะมีใครที่ตกหล่น
อืมอืมมาเช็คก่อน
นางก็วิ่งเช็ครอบบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งตามลงไปนางก็มาไล่เจอเราประมาณชั้นสิบ อืม
เข้ามาช่วยเดียวได้ต่อ
ใช่เขาก็บอกว่าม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 าเดี๋ยวพี่ช่วย จะถึงอยู่แล้ว
แล้ว
แต่ว่า
สามสิบสามชั้นที่แม่วิ่งลงมา
ใช่แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่า เราก็ต้องให้เขาอุ้มเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้อุ้มเลยอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าใช่ไหมว่าเออก็ก็ก็เลยแบบเออส่งส่งต่อให้แล้วก็วิ่งกันลงมาไม่มีใครใส่รองเท้าสักคน เออ
พอพอเสร็จเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วกลับไปดูกลับไปดูบ้านไหมครับ
ชมไปดูเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะก็ไปดูเช้าวันรุ่งขึ้นเลย
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไร
ขึ้นขึ้นอันนี้อันนี้
ที่บ้านไม่มี
ก็
ไปไปดูนี่
ความเสียหาย
คือ
ขึ้นขึ้นลิฟต์ได้เลยไหมคะแม่หรือว่าเดินขึ้นไปชั้นสี่สิบ
เลยเหรอ
อ๋อไม่เดินไม่เดินค่ะก็ใช้ลิฟต์เอ่อใช้ลิฟต์
เจ็ดอีก
service
อ๋อ
ค่ะใช้ใช้ลิฟต์ขนของขึ้นไป
พี่ชมด้วยความที่เราตั้งเป้าว่าเราอยากอยู่คอนโดมาโดยตลอดพอมันเกิดเหตุการณ์เนี้ย
โด เรา
แผนการที่อยู่บ้านมัน
เปลี่ยนไปไหม
มันจะเร็วขึ้นมาจาก
ก็คือจริงๆเอ่อ
สร้างไว้แล้ว
กำลังทำบ้านก็คือมีที่แล้วแล้วก็กำลังดูเรื่องแบบเรื่องอะไรเงี้ยกันอยู่ค่ะแต่ว่าพอแผ่นดินไหวปุ๊บพ่อก็แบบว่า
เร่ง
เร่ง
จะย้ายเลย
ก็ยังไม่ไม่ก็ ยังไงมันก็ต้องทำให้ให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะคะแต่ว่าก็เรียกว่ามีแรงจูงใจ
มากขึ้น
มากขึ้นอยากอยู่บ้านมากขึ้น
มากขึ้นมากขึ้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ชมก็กลับไปนอนแล้วนะตามปกติก็ ก็รู้สึกว่า ชมโอเคแล้วเอ่อชมชมโอเคแล้วแล้วก็ชีวิตมันก็ดำดำเนินต่อไปแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆเรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็เจอได้นะคะเออคือ
อืม
เวลาน้ำท่วมก็บอกว่าอยู่คอนโดดีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะพอแผ่นดินไหวก็
อ่า
กลับมาอยู่บ้าน
ว่าอยากกลับไปอยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยก็จริงๆมัน อะไรจะเกิดมันก็เกิดอะแล้วชีวิตมันก็ต้องดำดำเนินต่อไปอะค่ะก็ นั่นแหละค่ะ
อย่างใน part ของเด็กๆเราต้องมีอธิบายหรือให้ความรู้เขาไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่
คือเด็กๆอะ ชมมาสัมภาษณ์ลูก <laughs> เพราะว่าเห็นว่าเขาไม่ได้ panic มากอะไรมากคือพอคือเราย้อนกลับไปว่าวันนั้นพอเกิดเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยเราให้คนรถอะ ขี่มอเตอร์ไซค์อะไปรับเพราะว่าเราอะออกมาจากคอนโดกันแล้วใช่ไหม เราให้คนรถอะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกออกมาจากโรงเรียนเพราะว่าถ้าเอารถไปรับลูกอะคือ
มันไม่ถึง
ไม่มีทางมันไม่ถึง เพราะว่าผู้ปกครองทุกคนก็คือจะไปหาลูกใช่ไหมคะก็ก็คนรถเขาก็อาสาว่าเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปเอาน้องออกมาอะไรเงี้ยก็ก็มาเจอกันกลางถนนตรงหน้า ศูนย์สิริกิติ์อ่ะ
อ่า
อ่าก็มา ก็มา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 เจอกันเราก็ถามเขาว่าเออเขาเป็นยังไงเขาก็เขาบอกว่าเออเขาเขากลัวนิดหน่อยแต่เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้กลัวมากอะไรเงี้ยแล้วก็ เด็กรุ่นเนี้ยไม่ต้องอธิบายมากเลยเหมือนเราถามเขาว่าแล้วพอมันเกิดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นแล้วเราเขาคิดยังไงเขาบอกเขาคิดว่าแผ่นดินไหว เขาเขาคิดว่าเพราะว่าคือแต่ว่าพอเป็นรุ่นเราอะ
บ้านหมุน
เราอะ
บ้านหมุน
หนึ่งเราจะคิดว่าบ้านหมุนแล้วเราจะไม่มีคำเราจะเหมือนกับว่าด้วยความที่เราอยู่มาขนาดเนี้ยแล้วในประวัติศาสตร์ประเทศไทยมันไม่เคยมีเราก็จะไม่มีวันคิดว่ามันใช่แต่ว่าเด็กอ่ะเขาไม่ได้มี
ไม่เคยเจอ
เขาไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ประสบการณ์
เขาไม่ได้มีไอ้นี่มาก่อนว่ามันไม่มีทางเกิดที่ประเทศไทยหรอกไหม
อ่าอ่าใช่ใช่ไม่
เออเพราะว่าเขาอยู่มาแค่นี้แล้วเขาก็เหมือนเขาอาจจะได้ข้อมูลจาก YouTube หรือว่าจากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็รู้ว่าเอออย่างเงี้ยคือแผ่นดินไหวแต่เราอะเหมือนเราอะปักใจเชื่อไงว่ามันไม่มีทาง
ใช่เออ
มันไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ยอืม